อ้าวครับ สวัสดีครับ วันนี้สวนพ่อพงษ์ มีสาวๆมาเที่ยวสวนนะครับ มาเก็บดอกกระเจียวครับ หาเก็บเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สีมัน
สีงามเนาะมันเนาะ
สีก็กันแม่
คุณป้าเทียมจันทร์สอนวิธีเก็บหน่อย
เอาจะเก็บ
นั่นคุณป้าทองจันทร์จะรู้วิธีเก็บดอกกระเจียว
โอ้ งามเนาะอะไรจะเห็นสิ งาม
เก็บโยกโยกโยกครับ นี่จับสองใบนี่ จับสองใบข้าง ซ้ายข้างขวา
เก็บสี
แล้วก็โยกคุณป้าไม่ใช่แบบนั้น
โยกสิวะ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> นึกว่าคุณป้าเป็นอะไรเนี่ยจับโยกโยกอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ จับโยกนี้
ครับ
โอ้เอาไปได้บ่ได้
ไล่ดูเป็นแปลง ต้องเอาใบคู่ครับมันจะได้ก้านยาวลึกๆ
โอ้ งามเนาะ โอ้ฟางงาม เก็บบ่เลยบ่ซุ่มนี่
เก็บหมดเลยครับเห็นดอกไหนอยากเก็บเก็บเลย
โยกโยก
เก็บไปโยกไหม
<laughs> จะสิโยก
จับใบคู่กันสองข้างครับ
จังซี่บ่ จังซี่บ่
แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆครับ
มันก็ดึงบ่ได้เนาะ โยกจังได๋บัดใจมันออกมาข้างเดียวไง
โยกแล้วก็ดึงขึ้น
ออกมา
ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้ว ไหนเก็บถูกต้องไหมวิธีเก็บ
โยกโยกแล้ว
โยกโยกแล้ว <laughs> ไหน
นี่งามเลย
โอ้มันมาคู่แบบนี้ตัว
คุณป้าต้องดึงขึ้นตรงๆคุณป้า
โอ้ยมันหักก่อน เนี่ยหักแล้วโอ้มันบ่งามเนาะ
แสดงว่าดึงไม่เป็น ต้องสอนใหม่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมสอนป้ามานี่มาดูผมจะสอน นี่มาเอาดอกนี้ นี่
เดี๋ยวเด้อโยกกันเด้อ
ครับวิธีเก็บป้าต้องจับด้านข้างอย่างนี้
เออ
ดึงแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆเลยคราวนี้นี่
โอ้แม่นเนาะ
โอ้ดึงบ่ต้องดึงหลายตัวนี้
ครับมันจะได้แบบ ลึกๆไหนลองสิต้องเอาเปลือกมันสองข้างนะครับใบสองข้างนะ
นี่บ่
ดึงขึ้นตรงๆโยกโยกแล้วดึงขึ้นตรงๆ โยกแล้วก็ดึงขึ้นนั่นแหละ
นี่แบบนึง
<laughs>
โยกโยกโยก เอาเนี่ยค่ะ
เนี่ยดึงไม่ตรงป้าดึงไม่ตรงมันก็ขาดครับ ถ้าขาดเราจะไม่ได้กินก้านที่มันอยู่ใต้ดิน
โอ้ได้อยู่นี่เนาะ
ครับก้านใต้ดินมันจะหวานนี่ครับนี่ดอกนี้เลยนั่นนะลองจับสิครับโยกโยก เอาใบนี้ด้วยครับใบข้างนี้
ข้างนี้บ่ ข้างพี่แล้วมั้ง
ในนั่นไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะบอก
ข้างนี้บอก
นี่สองใบนะครับ นี่มันจะประกบซ้ายขวาเห็นไหมครับนะ มันจะประกบดอกซ้ายขวาเลย แล้วคราวนี้เราก็โยกโยกโยกแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆเลยครับ นี่ มันก็จะได้โคนขาว
โอ้ยงามเนาะค่ะ
ครับ แบบนี้แหละมันจะอร่อยครับ เราต้องเก็บให้เป็นเก็บให้ถูกวิธีด้วยนะครับ มันถึงจะอร่อย ไหนไหนไหน
ได้
โชว์หน่อยครับ
ค่ะสวยไหมคะ
<laughs>
ได้
ใจนะจะมางามแถว
ไหนลูกศิษย์คนนี้ได้หรือยัง
เอาดี
ลอง
มาลองดู
ถอนสิ ผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านสอบซ่อมนะ <laughs> นี่ผิดพิธีแล้วนะโยกแบบนั้นน่ะขาดแน่นอน
ลองดูสิวะ
เนี่ยเห็นไหมจะได้สั้นถ้าป้าทำแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นี่ป้าเวลาจับเราให้สังเกตนี่ ระหว่างดอกมันจะอยู่ตรงกลางก้านใช่ไหมอันนี้ซ้ายอันนี้ขวาเราต้องจับนี่ เห็นไหมครับแล้วก็โยกโยกอย่างนี้ โยกโยกอย่างนี้เราค่อยดึงขึ้นเห็นไหมครั้บ
โอ แม่นอยู่
นี่คุณป้า นี่ดอกสวยๆนี่มาถอนเลยครับนี่ ดอกนี่งามครับ
งามเนาะ
เห็นบอเนี่ยครับนี่ดอกสวยครับเอาเดี๋ยวเอาให้ได้นะเอาให้ได้ก้านยาวๆนะครับจับ ก้านซ้ายขวา โยกโยกแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆ ดูสิคุณป้าจะเอาได้ไหม
โอ้งาม
ไหนโชว์ทีสวยนะ
สวยสวยเห็นไหม
ครับ
ยอดเลย แซ่บบาน เอาไปกิน
<laughs> โยกโยกครับ ดึงตรงเลยครับคันนี้โยกแล้ว นั่นเห็นไหมถูกต้องเลยวิธีนี้ครับ โยกโยกดึงนานเห็นไหมมันจะได้ยาวเห็นบ่ครับขนาดดอกน้อยๆเขาก็ยังได้ยาวเลยครับ
เป็นหัวยาวเลยอ่อนพร้อมนั่นนี่
ครับแบบนี้แหละแซ่บที่สุดเลย
หวาน เนาะ
เอาไปพัดไปอ๋อ
ทำกินได้ทุกอย่างนะครับเอาไปใส่แกงหน่อไม้ก็ได้เอาไปซุป เอาไปนึ่งเอาไปกินสดๆกับขนมจีน กับป่นกับลาบอะไรได้หมดเลยครับ
เนาะแมนแมน
เอาไปผัดน้ำมันหอย
ท้องกันย่างสายมันยังได้จันบ่ตัวนั้นท้อง มันดูเห็นตัวนั้น ก้อยใหญ่ๆแม่ตัวนั้นท้อง
ไหนไหน
นี่ดูซึกว่าตัวนี้เห็นตัวกลางหมูเห็นบ่
โอ้
เห็นบ่มันทอง
นั่นแหละครับมันบังตา
เนาะเห็นบ่เนี่ย
ครับ โยกโยก
โยกโยก
อยู่กับตาพี่
เห็นบ่น่ะ
ครับ
สวยค่ะ
ไหน โอ้สวยครับคนก็สวย เห็นก็เก็บเอาเลย สาวๆตื่นเต้นมากเลยครับนี่
เต้นชอบอุ้ยเอี่ยมกับเฮีย มัดไม้ก่อน
นี่ครับเดี๋ยวจะพาเดินไปเลยครับนี่จะพาเก็บระหว่างต้นอินทผลัมเนี่ยครับเอ้ยระหว่าง ต้นแก้วมังกรครับ
เอาบ่นี่ค่ะเอานี่บ่นี่
เอาเลยครับ
เนาะ มันอ่อนนี่แหละ
เห็นดอกไหนก็เก็บเลย โยกโยกแล้วก็ดึงตรงๆครับ นั่นแหละ
โอ้เนาะ
โอ้ลูกศิษย์คนนี้ใช้ได้เลย
ชอบไปที่นี่ชอบเก็บที่
<laughs> ครับ อันนี้ก็อยู่เป็นทางกลางระหว่างสวน
โอ้สวยสวยกำลังปลูกใหม่
ต้นแก้วมังกร
โอ้แก้วมังกรกับงาม
ปลูกแต่เมื่อปีที่แล้วครับเนี่ยตรงนี้นะแต่ว่า
โอ้งามเนาะ
ตรงนี้นี่ผมใช้เครื่องตัดหญ้าตัดไปเลย
แม่ดูว่าต้องฉีดยาเนาะ
ท ดลองนะแบบว่าตัดต้นมันไปด้วยเลยแล้วมันให้มันแตกขึ้นมาใหม่ ตรงนั้นไม่ได้ตัดครับมันก็เลยสูง
โอ้เนาะ
ครับตอนที่ผมฝนตกมาใหม่ๆนะ
ยายจันเห็นบอกกันบ่ <laughs> ยางน้ำหนา
ต้องดูคนละฝั่งนะครับ
อาจารย์ยายจันจะบ้าง
คนหนึ่งฝั่งซ้ายคนหนึ่งฝั่งขวา
คนละทาง
ดูคนละข้าง
โอ้สวยสวยสวย
เราปลูกประดับไปด้วยเนาะ
แมน
เฮ็ดแบบ
สวยมาก
ประดับสวนเขาไปน้ำให้มันดูสวยงามนะ
เดี๋ยวถ้าหุ่นเจ้า
น้ำสองข้างทาง
ดอกนึง
ไหนครับดอกหนึ่งนั่นแหละครับเก็บเลยสวยๆ อย่าลืมนะครับโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึงตรง นั่นแหละได้ยาวเลยไหนโชว์หน่อยครับอันนี้นั่นเห็นไหม ถ้าเราทำถูกวิธีเนี่ยเราก็จะได้ยอดที่ มันอร่อยครับกรอบ
วิตามินสูง
ครับยอดที่มันอยู่ใต้ดินน่ะ ครับมันจะอ่อนมันจะหวานกรอบครับ
โอ้โหไปที่นี่เนาะ
ต้องเอาใบมานำมันจังไดเนาะ
ครับต้องดึงใบคู่
โอ้เอาใบก็ต้องเอาไปนำ
นั่นครับอันหนึ่ง
เอาใบ
เอาคนละข้างนะครับคุณป้า <laughs> เทียมจันทร์
งามงามงามแท้งาม
เห็นบ่สวย
งาม
แท้
ดึงง่ายเนาะถ้าทางวิธีเราดึงง่าย
ครับ ไหนเจอหรือยัง
เจอสองดอก
เจอสองดอกโอ้
เจอเลยสองดอก
<laughs> ไหน
เออเจ๋ว
ไหนคุณป้าได้ยอดยาวไหม
ยาวยาวยาว
ครับ
อันนี้ไม่ยาวเท่าไหร่อันนี้ไม่
เจ๋วเจ๋ว
อันนี้ไม่ยาวเท่าไหร่ <laughs> ดึงผิดพลาด
ดึงผิดพลาด ตัวนี้ขึ้นหน่อยเห็นว่าบาง
<laughs> โยกโยก
โยกคู่พี่บ่
ครับ <laughs> ฝั่งนี้จะออกเยอะกว่านะป้าเทียมจันทร์ ได้แล้วครับ
บางคนเขาจะฉีดแต่ยาบ่ดีเนาะ
ครับ เวลาผมตัดแล้วผมก็เก็บหญ้าไปโปะไว้โค่นหุ่นด้วยครับโค่นต้น
โอ้ ก็
ลำได้นี่
นี่แหละครับต้นอินทผลัม อันนี้ป้าต้นแม่แม่ป้านี่ต้นแม่ต้นนี้
นั่นเห็นเป็นหมากเห็นบ่
ครับเป็นหมากละหัน
ซิมได้บ่นั่น
อันยังอยู่บ่ให้ซิมเพียเอาไว้ให้มันแก่ <laughs> ผมเอาไว้ลองเบิ่ง
มันเป็นหยังมันกินแบบใดใด
มันกิน
โอ้อินทผลัมโลละ500 600 400 500เด้อครับ
มันเป็นในแบบใด
นั่นแน่ในมันน่ะแม่นั่นแดงน่ะแม่น่ะยังว่าซิมได้บ่น่ะ
มันเป็นพ่วงเป็นพ่วงเลยครับ
บ่รู้จัก
แต่ว่ามันเป็นพวงคือหมากๆนี่แหละ
บ่เคยเห็น
เอาถามคะแนนทายคะแนน
นี่ขนาดยังไม่เป็น <laughs> ยังไม่ติดลูกนะครับในช่วงนี้
เนาะสวยสวยสวยค่ะ
ถ้าติดลูกนี้ยิ่งสวยครับ
เจ้าของสวยทำเท่เลยนี่ สวยมาก เป็นพ่วงบ่ตี
นี่อันนี้รู้เพศแล้วครับเป็นตัวผู้ครับตัวนี้นะ
โอ้ตัวผู้บ่เป็นแบบนั้นบ่
ครับนี่
ตัวผู้เขาก็ให้เอาไปเด้เขาไม่เอาออกเด้
มันเป็นจันมันแทงจันออกมาแล้วครับนี่
เอาไปยังใช้ตัวผู้เขาแบบไหน
นี่ตัวผู้นี่เดี๋ยวนะมาทางนี้ครับ
อ๋อจะเห็นบ่ค่ะ
มาทางนี้มาดูจันนี่ นี่เราดูนี่ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวผู้มันจะไม่ติ้ดผลครับ
โอ โอ้
มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นผงเป็นผงเป็นเกสรครับ
โอ้ถ้าเป็นตัวแม่มันจะเป็นแบบไหนนี่
ก็เป็นลูกกลมๆครับ
โอ้
เป็นลูกกลมๆ
บักนาว ปลาบักนาวเนาะ
ครับ มะนาวนี่ดอกกระเจียวอีกแปลงหนึ่งครับเก็บเลย
เนาะ ค่ะ คนละฟัง
เอาคนละฝั่งจองเลย
เข้าเจ้าฟังขวามือ เออบ่จะไปฟังพุ่นอันละฟังขาเจ้าน่ะ
เออสองอันนั่นน่ะ
เอาเขาบ่เจ็บมันบ่กล้าเจ็บ
นี่โอ้ฟังที่หลายเด้อ
ฟังหลายๆ
หลายเลยเนาะ
ของผมเฮ็ดสวนผมเฮ็ดแบบมีรูปแบบไหมครับคือวางแผนการปลูกว่าหมองนี่ปลูกอีหยังอีหยังให้มันเบิ่งดูสวยงามไหมครับ
แม่นแม่นค่ะแม่น
คล้ายๆว่าเขาปลูกประดับไปพร้อมไหมครับ
อันนั้นเพิ่นเฮาก็อันนั้นเนาะเพิ่นเฮาก็เฮ็ด
ค่ะ
คือเขาบ่ได้ปลูกสเปะสปะคือป้าเทียมจันทร์แม่นบ่อยากลงหมองใดก็ลงเลย
แม่นค่ะ
<laughs>
เราลองไปที่สุดแดง
เห็นบ่อันนี้นะ หมองนี่ผมเฮ็ดเป็นซุ้มมอนหัวใจเด้นี่ครับนี่
เอาเลยเหรอ
เบิ่งดูครับนี่
เดี๋ยวลบก่อนไหม
เนี่ย
ยืนถืออันนี้
ป้าดโถ่
แต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่อยู่ครับอนาคตข้างหน้านี้ เป็นซุ้มหัวใจเลยครับหมองนี้
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ครับ
สวยมาก
แล้วเวลาเขาถ่ายรูปมันก็สิเห็นทุ่งดอกกระเจียวข้างหลังเขาป้อม
แม่นค่ะแม่นอู้เนาะแม่นที่น่ะเนาะ
ครับ
อู้สวยมาก
นั่นแหละผมเฮ็ดไว้นี่ครับเป็นรูปหัวใจนะครับตรงนี้นะ
เห็นบอกเขาอยู่เขาบอกว่าเราเห็นโอ้ย
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามานี่เฮา
โอ้เนาะรอบหน้าขอว่าพี่เลย
ขอพี่
มันจะมีมุมให้เขาถ่ายรูปพร้อมนะไหมครับ
แม่นค่ะอุ้ยผู้ใดก็มักได้นี่ เบิ่นเลยบ่
ยังอยู่ครับฟังพุ่นก็มีครับ
ถ้าคุณบอก
<laughs> ครับย่างไปเลยฟังพุ่น
โอ้เยอะเลยนี่เยอะเลย
แล้วอยากมา
เบิ่งนี่ ยายจันจะเบิ่งดีข้าง
มัน
เสียที่
อยากมาหลายซั่นล่ะ
เอาเขาบ่รู้จักเนาะ
มีสาหร่ายได้อยู่นี่
บ่รู้มองเลยติ
บ่ฮู้หมองเนาะ อันเขาเจ้าว่าเขาไปเขาบอกว่าสิเขาไปใส่เป็น
เห็นบ่ครับเนี่ยผมเห็นแล้วเด้ผมอยู่พี่อันนี้นี่
มาที่นี่นี่อัน เวลาเจ้ามานะพวกเจ้าถึงนอนเจ้ามานั่งใส่ที่นี่เวลาย่างเว้นหน้าเนี่ย
เราบอกแล้วมันต้องเรียน
แล้วบ่มายังผมบ่ได้มายังมือเว้น
บ่
ครับ
เอามาย่างมาเศร้าแล้วก็แล้วเลย
ครับผมก็มานั่งเล่นอยู่จังซี่ล่ะ
โอ้เป็นยังคือเฮ็ดกระต๊อบไว้เนี่ย
อันใดก็
เวลาคือเฮ็ดกระต๊อบ
มันย่านขี่ยามาอยู่เพราะเฮาบ่ได้นั่งบ่ได้นอนอยู่นี่
โอ้ เออแม่นแม่นเออแม่นแม่นแม่นโอ้เขาแม่นอยู่ดอก
ครับ ก็เลยว่าเฮายังบ่พร้อมที่จะมาเฝ้าสวนเฮียก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังครับ
โอ้ จ้าจ้าจ้าแม่นค่ะแม่น ขี่ยามาอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าผมเองก็บ่มีไผอยู่บ้านอยู่เฮียนแหมครับ
โอ้แม่นค่ะแม่นค่ะ
ยาม
เฮ็ดตอบยาก็มานอนล่ะ
โอ้แม่เออแม่นแม่นค่ะแม่นแม่นโอ้จะเป็นคนคิดถูกค่ะ
นี่อัดแปลงนี้ก็กำลังสวยเนี่ยดอกมันบานก็มี
มากสวยมาก
นี่ครับอยู่นี่ก็มี
ยาว
เพราะว่าผมจะมาสวนแค่มื้อละ2 ชั่วโมงครับ
โอ้
ช่วงที่เฮาเจอกันนั่นแหละครับ
อ๋อบอกค่ะ
ครับช่วงเช้า แล้วก็ประมาณสวยๆแน่ผมก็กลับแล้ว นี่ป้าข้างหน้าป้านี่ก็มีพี่ครับ โอ้หลายได้แปลงนี่เนาะครับ
แม่แฟนนี่หลายค่ะ
ครับกำลังงามพร้อมไหมครับมันเขียวขึ้นอันนี้ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเด้ครับ
แม่นค่ะแม่นมันก็หู้ค่ะ
100% เลยครับ
ลาดคนไหนลาดเลยเพราะว่าเห็นตัดหญ้าค่ะ
ครับบ่ได้เสียเงินซื้อปุ๋ยแม่แต่บาทเดียว
ได้เลยค่ะ แม่ เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ดีค่ะดีเฮ็ดธรรมชาติให้ดีค่ะ
ธรรมชาติล้วนๆครับ
โอ้ผู้ใดกินมีความสุขค่ะนี่
เพราะว่าดินนี่ถ้าเฮาเฮ็ดไอ้เกษตรอินทรีย์นี่ดินนี่มันสิสมบูรณ์ไปหนาเรื่อยเด้ครับ
แม่นค่ะ
บ่มีเสื่อมโทรมครับ
แม่นค่ะ
ไส้เดือนก็มาอยู่เต็มจุลินทรีย์เต็มพื้นดินเฮาเลย ไส้เดือนก็มาอยู่มาสร้างอาหารให้เฮามันมาย่อยสลายพวก
โอ้แม่นค่ะแม่น
ซากใบไม้ที่เฮาตัดเฮาถอนนี่แหมครับ
แม่นค่ะแม่น อันนี้ยาวเลยเห็นบ่ ยาว
บัดนี้สวนเฮาก็สิมีแต่สมบูรณ์ไปหนาครับบัดนี้
แม่นอยู่ค่ะผู้ใดฉีดยาบ่มันเขามาหาเฮาเนาะ
ครับ ครับ
พวกไส้เดือนเขามาหา
ฟังสวนยางข้างพุ่นเขาฉีดยาผมก็เฮ็ดขั้นกั้นเด้ครับ
พวกค่ะดีดีค่ะ
คือตอนที่ผมซื้อที่น่ะผมดันขั้นกั้นไว้เลยครับ
โอ้ดี
เฮ็ดเป็นขั้นยาวเลย
น้ำไหลมา
กันแบบน้ำพวกไอ้ที่มีเคมีไหลเข้ามาครับ
เนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
เฮ็ดขั้นไว้เฮาต้องวางแผนตั้งแต่แค่แรกเลยครับที่เฮาลงมือปลูก
งามเนาะยายจันเนาะมื้อนี้ว่าสิมาจังโมงมื้อนี่ มาพระสิมาเฮ็ดหยังลาบเป็ดเขาสิพาหมู่มาเฮ็ดกินลาบเป็ดโอ้เฮ็ดเอาเองเด้อมา
นี่ครับตัดดอกกระเจียว
ยามผู้กินก็จังลอกเนาะเพราะมันยังอ่อนเนาะ
ครับ
ได้จักบาทเนาะคือบัดช่วงนี้คือจังหวะ
กิ นตำบักฮงแซ่บๆเลยครับ
บ่ได้ขายบ่ได้ต้องใช้สิเฮ็ดให้ลูกกินน่ะคือจักสิบาทกินเนาะ
ครับ
แต่ ยายจันตกกาว่าจักบาทขายจังไดก็บ่รู้จักได้ว่าสิขายแบบ
เอาไปสั่งโลดแล้วนี่สั่งได้เท่าใดกัน
จะไปนับดอกให้เราโหลดแต่ว่าก็ต้องนับเอาดอกแก่ผสมให้เรา
ครับไปนับไม้ตามนั่นแหละครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวย
เฮ็ดให้มันได้ตามนั่นแหละหรือว่าเฮาเฮ็ดหน่อยก็นั่นก็ได้
จ้า
ครับบ่เป็นหยัง
เพราะว่าดอกกระเจียวมันหากินยาก
ถ้าไผอยากกินนี่ก็ต้องสั่งล่วงหน้าเด้อครับ
แม่นค่ะเนาะ
ครับ ดอกกระเจียว
บัดนี้มันคือบ่ทันขึ้นไปประมาณอาทิตย์หนึงเนาะค่ะ
2 มื้อ
เพราะมือบ่ค่ะ
แม่นครับ
อุ้ยโอเค
แห่งฝนตกดีแห่งอันนั้น
แม่นค่ะ
เว้น2 มื้อมาเก็บครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
เว้น2 มื้อ
โอ้
ไหนครับ
สวยค่ะสวยเห็นไหม สวยมากเลยค่ะ
ดอกกระเจียวปลอดสาร 100% ครับ
ค่ะ 100% ค่ะ
ครับตอนนี้สาวๆก็จะกลับแล้วนะครับ นี่ได้แล้ว
ได้ของกลับ
ดอกกระเจียวได้ของกลับแล้วครับนี่
ค่ะธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ย บ๊ายบาย
ค่ะ
ครับ
ไปบัดนี้เอา
โชคดีนะคะ
โอกาสหน้ามาเที่ยวสวนใหม่นะครับ
ค่ะมาอยู่แล้วค่ะ
ครับยินดีต้อนรับครับผม
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ
โอ้สวยมากเนาะบ้านผู้จันเนาะ
เอ้ยยามหนาวมาเที่ยวแฮงคัก
เนาะ ลูกข่อยยังมาได้สิแต่เห็นนั่น
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ